หนูรอป๋าคนเดียวเลยเนี่ย <laughs> ทุกคนอะไรมาเมื่อกี้ โอ๊ยตายแล้วหัวใจจะวาย พี่อั๋นสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ พี่อั๋นคือพระอนาคามีของดิฉัน <laughs> พี่อั๋นนี่ยิ่งกว่านารีสวรรค์อีกนะ <laughs> มาถึงก็ส่งไอพ่นเลยเหรอคะ มาถึงก็ส่งไอพ่นเลยเหรอคะ <laughs> น่ากลัวมาก มาถึงก็ส่งเครื่องบินรบมาเลยทีเดียว <laughs> มาแบบนุ่มนวลหน่อยสิคะดิฉันตกใจค่ะ พี่อั๋นค่ะดิฉันตกใจ แต่ก็อยากได้อีก <laughs> โอ๊ยคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ <laughs> พี่อั๋นเขาเป็นใครทำไมเขาสามารถเปย์ได้ฉ่ำแบบนี้ดิฉันอยากรู้จังเลยอ่ะ เขาคือใครครับดิฉันต้องไปหาประวัติเขาแล้ว ทำไมถึงเรียกพี่อั๋นว่าเทพอั๋น อ๋อเขาคือเทพ นะคะเนี่ยไม่เคยได้ของขวัญชิ้นใหญ่ๆจากใครเลยนะยกเว้นจากพี่อั๋นคนเดียวที่ได้มา เซียนพระเปทุกคน หนูขอสมเด็จเกศชัยโยสักองค์ได้ไหมคะ <laughs> หนูขอเกศชัยโยสักองค์ได้ไหม <laughs> เขาคือลูกเทพเจ้าเชื่อมจิตเหรอ ใช่เหรอพี่อั๋นมีคนบอกว่าพี่อั๋นคือแบบสาวกเชื่อมจิตเหรอคะ <laughs> โอเค number one <laughs> โนเชื่อมจิตพี่ไปใส่ร้ายเขานะพี่อั๋นเขาบอกเขาโนเชื่อมจิตเขาไม่เชื่อมจิตเขาเชื่อมพระเครื่องค่ะ <laughs> โอ้ยตายแล้วพอแล้ววันนี้ได้ของขวัญจากพี่อั๋นก็คือแบบพอละ ที่ไลฟ์มาก็คือมีคุณค่าแล้ว พี่อั๋นบอกมีแต่มันเชื่อมหวานๆFC ที่เพิ่งเข้ามาเขาไม่เห็นน่ะพี่อั๋นเขาบอกเขาไม่เห็นเขาเพิ่งเข้ามาเขาบอกว่าพี่อั๋นส่งอะไรอ่ะไม่เห็นเลยเนี่ยเขาพิมพ์ <laughs> เขาบอกว่าไม่ทันอยากเห็นน่ะพี่อั๋นส่งอะไรเขาว่าอย่างเงี้ย เขาบอกเขาดูไม่ทันเนี่ยมีคนเมน <laughs> ดูทันหรือยังคะทุกคน <laughs> ดูทันหรือยังอ๋อนี่ไงนี่ไง มาหมุนน่ะ คล้ายๆกับที่อะไรนะคล้ายๆกับที่ไหนนะ ที่มันมีสัญลักษณ์อยู่อะไอเนี้ยไอ เอเชียนทีเก๋อที่ไหนนะ ที่มัน <laughs> ชิงช้าสวรรค์เข้าแล้วนะ ชิงช้าสวรรค์เข้าแล้วนะจ๊ะจบนะจ๊ะ นั่นแหละ จบ เอเชียทีค เหมือนมากสวยมากทุกคนอยากเห็นอะไรอ่ะบอกพี่อ่านเร็วอยากเห็นอะไรที่มันไม่ค่อยได้เห็นง่ายๆอ่ะ ของขวัญที่ไม่ค่อยได้เห็นง่ายๆอ่ะทุกคนพิมพ์มาเร็วเดี๋ยวป๋าอ่านเขารีบออกไปนะ เดี๋ยวเขาออกไปแล้วเราไม่ได้แล้วนะ อยากเห็นอะไรคะ <laughs> เขาหล่อด้วยเอาเหรอ มันคืออะไรอ่ะ U อะไรอะไรอ่ะ UN มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรครับภาษาอังกฤษอ่ะอ่านไม่ออก มันคืออะไรอ่ะ Universe อ่ะมันคืออะไรอ่ะ พี่อ่านขาอะไรคือ Universe คะ Universe อะไรอ่ะ พี่อ่านขามันคืออะไรหนูอยากเห็นเหมือนกัน <laughs> อะไรคือ Universe คะไม่ค่อยได้เห็นนะ มันคืออะไรอ่ะอยากเห็นเป็นบุญตา หน่อยได้ไหมคะ <laughs> แล้วพักพี่อั๋นบอกว่าดูว่าเอาคืนหมดเลยที่กูส่งไปโลภมากเหลือเกิน <laughs> ไปพี่อั๋นเขาไปแล้วจบ <laughs> อดละค่ะเขาไปแล้วUniversal น่าสวยมากขอบคุณค่ะขอบคุณพี่อั๋นมากนะคะที่อุตส่าห์ส่งให้ ตอนเด็กมีความฝันว่าอยากได้ปริญญาเก้าแต่ไม่ใช่ใครก็ทำได้ต้องเก่งจริงๆพี่อั๋นนี่เขาสายธรรมะด้วยหรือเปล่าเนี่ยขอไปติดตามกลับก่อนนะ อู้หล่อด้วยอะ รูปจริงหรือเปล่าคะเนี่ย พี่อั๋นใช่รูปพี่จริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะเข้าไปแต่เข้าไปส่องก่อน อ๋อไปส่องมาแล้วค่ะหล่อมากเนี่ยพวกเธอมันเป็นกันอย่างเงี้ย เห็นผู้ชายหล่อไม่ได้นะละลิกละลีกันไปทั่ว พี่แพรรี่ไปนั่งรถสปอร์ตของเทพอั๋นสิเหรอคะ วันนี้ฉันจะมีวาสนาเหรอ วันนี้ไม่เชื่อมจิตเหรอไม่ใช่ดิฉันค่ะ ไม่ใช่ดิฉันนะคะ ขอบคุณสำหรับน้ำมะพร้าวนะคะ ขอบคุณสำหรับน้ำมะพร้าวนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ได้มาเที่ยวลำปางไหมช่วงนี้ยังไม่ได้ขึ้นเหนือเลยค่ะ ยังไม่ได้ขึ้นเหนือเลย อยากไปอยู่เดี๋ยวรอแบบให้ขายทุเรียนเสร็จอะไรเสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้ฟอร์ดเขาปิดเทอมที่เขาสอนเด็กแล้วเด็กปิดเทอมก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะนั่งขับรถกันไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆค่ะนั่งรถแบบเที่ยวไปเรื่อยๆ ชอบแบบขับรถไปเองอ่ะเวลาเที่ยวขับรถไปเองไปเรื่อยๆนู่นนี่นั่นนะคะ รอรวยสายเปย์ดึงพี่อั๋นเลยค่ะลำปางหนาวมาก ลำปางหนาวอยู่ <laughs> ลำปางหนาวมากน่าจะมาคนละฤดูแล้วนะคะ ต้องบอกลำปางละร้อนมากตอนนี้ แพรรี่จ๋าอยากกินทุเรียนตอนนี้ทุเรียนหมดแล้วค่ะ ทุเรียนหมดเด็กเพิ่งขายไปหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลย ทุเรียนไม่เหลือเลยเดี๋ยวรอช่วงค่ำจะไปไลฟ์นะคะช่วงค่ำจะไลฟ์ขาย แต่ตอนนี้ขออนุญาตแบบมาไลฟ์ TikTok เล่นก่อน เดี๋ยวรอล็อตใหม่นะคะ ทุเรียนลง รอทุเรียนลงค่ะ อยากปล้นบ้านคุณแพรรี่ <laughs> จะมาปล้นอะไรไม่ได้มีอะไรเลยมีแต่ตุ๊กตาจะมาเอาอะไรคะที่บ้าน สมบัติพัสถานก็ไม่ได้มีกับเขามีแค่ตุ๊กตาตุ๊กตุน พี่ครับขอดูลาบูบูหน่อยก็ที่เห็นเลยค่ะนี่ไงลาบูบู ลาบูบู แพรรี่เป็นคนน่ารักขอบคุณค่ะ เอาตุ๊กตานั่นแหละเอามาเอาไปเลย <laughs> มีกล้องนะที่บ้านมีกล้องวงจรเยอะข้างนอกข้างในมีหลายตัว <laughs> อุ้ยขอบคุณสำหรับหมีนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับหมีนะคะ แฟนแม่ซื้อแต่ต้นไม้มงคล นางบอกว่าเห็นดิฉันน่ะ เห็นดิฉันปลูกส้ม มาปีดอ่ะ นางบอกว่าดิฉันรวยเพราะว่ามีส้ม <laughs> ขนาดมันอยู่กับดิฉันมันยังคิดว่าดิฉันเป็นสายมูนะฟอร์ดอ่ะ <laughs> มันบอกว่าที่ดิฉันรวยเพราะว่าดิฉันมีต้นส้มอยู่หน้าบ้าน <laughs> นางก็เลยซื้อต้นส้มไปปลูกหน้าบ้าน ที่จริงไม่ได้ซื้อเพราะว่า เกี่ยวกับความรวยหรือความอะไรชอบ เวลาส้มมันออกลูกอะมันสวยดี มันสีส้มๆไงหน้าบ้านมันเหมือนแบบมีต้นไม้ที่มีผลไม้ อะไรแบบเนี้ยชอบ สวยเวลาส้มมันออกลูกอะมันสวยค่ะ ไม่ใช่ส้มโอส้มมะปี๊ด มันเป็นส้มมะปี๊ดค่ะ มันเป็นส้มมะปี๊ด ทุเรียนอร่อยมากขอบคุณค่ะ อยากให้พี่แพรรี่ขายทุเรียนถูกๆเดี๋ยวรอให้มันลงกว่านี้ก่อนนะคะ อันนี้พูดตรงๆเลยนะว่า หนึ่งทุเรียนปีนี้ออกน้อย และทุเรียนไซส์ที่รองจากเบอร์สวยอ่ะแม่ค้ามันแย่งกัน เพราะว่าเบอร์สวยๆอ่ะมันไม่เหลือมันส่งไปจีนหมด และข้อเท็จจริงอีกอย่างคือปีนี้ล้งที่จันทร์อ่ะล้งใหม่เกิดเพียบไปหมด ดิฉันขายทุเรียนดิฉันก็ต้องไปแย่งเอากับล้ง เขาก็ปั่นราคา อัพราคา ถ้ามันถูกดิฉันก็อยากขายถูก ดิฉันน่าอยากขายถูกจริงๆนะอันนี้พูดจากใจจริงแต่ว่า <laughs> ต้นทุนมันมาแรงมากเลยทุเรียนปีนี้ ขายหมอนทองเนื้อหนึ่งค่ะแล้วก็รับประกันด้วย ราคาที่ขายก็คือพร้อมเคลมให้ถ้าทุเรียนเสียหาย จริงเนี่ยจริงปีนี้ทุเรียนแพงส่งจีนก็250แล้วใช่ นะคะ เดี๋ยวรอให้มันลงกว่านี้อีกหน่อยอาจจะปรับราคาลงมานะคะ Power Puff Girl เด่นมากขอบคุณค่ะ ทุเรียนถ้าทุเรียนราคาถูกก็มี แต่ไม่ใช่เนื้อหนึ่งมันจะเป็นทุเรียนเนื้อสองเนื้อสามเนื้อสองเนื้อสามก็คืออะไรเนื้อที่มันติดแป้งเยอะมันจะเป็นทุเรียนกึ่งทุเรียนอ่อน ได้ไปก็ต่อให้มันสุกมันก็ไม่หวานมันจะจืด มันจะจืด ไม่อร่อย แล้วก็เปลือกหนาหนาเนื้อนิดเดียวเม็ดใหญ่ ทุเรียนมีหลายเกรดนะคะต้องดูดีๆ ทุเรียนมันมีหลายเกรด เนาะ ปุ๋มปุ๋ย ปุ๋มปุ๋ย โอ้จะ6 โมงแล้วแดดยังเปรี้ยงอยู่เลย จะ6 โมงและแดดเหมือนบ่ายหนึ่ง จะ6 โมงแล้ว <laughs> จะ6 โมงแล้วนะปกติมันต้องมืดแล้วนะ6 โมงเนี่ย สระบุรีร้อนมากที่จันทร์ก็ร้อนจ้าคุณพี่ ข้างหลังหมดไปกี่บาทเยอะอยู่ค่ะ เยอะอยู่
Di ba pag green, go, pag red, stop? Tama.
ระวังให้ดีนะคะถ้าบอกว่า ถ้าเรารู้สึกว่าเราเริ่มปวดเรามันร้อนจนเราแบบปวดหัวมึนหัวอะไรอย่างเงี้ยต้องรีบแบบอยู่ในที่ร่มนะคะแล้วก็แบบหาผ้าชุบน้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ยมาโปะมาอะไรนะคะ อาบน้ำแล้วก็ทาแป้งเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าไปฝืนนะคะถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหวเพราะว่าระวังเป็น heat stroke นะคะ ระวังเป็น heat stroke นะเนี่ยเมื่อกี้ที่ฉันเปิดมาก็เนี่ยที่อินเดียเนี่ยนักข่าวรายการทีวีอ่ะเนี่ยอยู่ดีก็เป็นลมไม่ได้สติกลางรายการสด เพราะว่าที่อินเดีย40องศาเนี่ยดูสิ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยข่าวสดเพิ่งเอามาลงข่าวสดเพิ่งเอามาลงเมื่อ18นาทีที่แล้ว ข่าวสดเพิ่งเอามาลงเมื่อ18นาทีที่แล้ว นะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนถ้าแบบว่า มันไม่ใช่แค่ปัญหานะมันเป็นปัญหาระดับโลกอะถ้าคนไม่มาแบบสนใจปัญหาเรื่องพวกนี้อย่างจริงจังและไม่มีนโยบายอะไรที่ออกมาในนโยบายในระดับโลกอะ เพื่อเป็นแบบข้อตกลงร่วมกันในการแก้ปัญหาโลกร้อนอะไม่มีทางหรอกเพราะว่าการพัฒนาในโลกทุนนิยมอะมันส่งเสริมให้คนเห็นแก่ตัวทุกคน อันนี้ไม่มีข้อยกเว้นนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ การแข่งขันในโลกทุนนิยมอะ มันสอนให้คนเห็นแก่ตัวใครทำได้เยอะคนนั้นชนะ ใครทำได้เยอะคนนั้นจะชนะใครพัฒนาได้มากกว่าคนนั้นชนะ อ่ะใช่ปะล่ะ ในโลกทุนนิยมอ่ะ เนี่ย มึงทำได้เยอะมึงผลิตสินค้ามึงนู่นมึงนี่มึง นั่นถ้ามึงได้เยอะมึงก็ชนะยิ่งรวยยิ่งชนะ เนี่ยไม่มีทางแล้วก็แข่งกันพัฒนาก็คือมันไม่ได้พัฒนาด้วยความที่แบบว่าสนใจเรื่องสภาพแวดล้อมเรื่องอะไรพัฒนาก็คือมี บ้านเมืองไหนมีตึกรามบ้านช่อง สูงสูงใหญ่ๆก็คือเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วมีเทคโนโลยีดีๆอะไรเงี้ยมันไม่สนใจเรื่องการผ่านโลกนี่มันไม่สนใจ ถ้าบ้านไหนแบบยังเป็นป่าเป็นดอยเป็นดงเท่ากับไม่เจริญเนี่ย mindset เนี่ยมันผิด มันผิด ใช่ไหมอ่ะก็มันแข่งกันนะอ่ะเจริญเท่ากับก็คือมึงก็ต้องแบบ เทคโนโลยี ล้ำกว่าเพื่อน ระบบบริโภคนิยมอ่ะบริโภคนิยมสะดวกสบายกว่าก็คือเจริญ ถ้าไม่สะดวกสบายเท่ากับไม่เจริญ เจริญทางวัตถุแต่ภาษาพระอ่ะมันจะมีคำหนึ่งที่พระพุทธเจ้าใช้พระพุทธเจ้าใช้คำว่าโลกวัฒโน โลกวัฒโนแปลว่าโลกโลก ถ้าภาษาทางโลกบอกว่าโลกเจริญแต่ภาษาทางธรรมเขาแปลว่าโลกโลกไอสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันคือการลกโลก <laughs> มันคือสิ่งที่ทำให้โลกมันลกไปด้วยขยะลกไปด้วยมลพิษลกไปด้วยอะไรพระพุทธเจ้าท่านเห็นตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าทางภาษาแบบ ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ภาษาธรรมอ่ะภาษาแบบ ชาวโลกเขาจะบอกว่าโลกเจริญแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ใช่โลกเจริญลกโลกมันลกโลก <laughs> รับเคราะห์กันไปไม่เป็นไรหรอกอยู่อีกสัก40 ปีเดี๋ยวตายละ ใครจะอยู่ต่อไปก็รับกรรมไปนะ <laughs> มึงรับกรรมแทนกูด้วยเดี๋ยวกูจะตายแล้ว